สวัสดีอีกรอบครับ ผมไปเสร็จสิ้นภารกิจทาง จัดทำเอกสารแล้ว ปริ้นเอกสารปริ้นภาพนี่แหละ ออกมาแล้วเดี๋ยวไอ้เสเมืองเอกสารมานี่เพีย ฟ้องเมื่อมีมึงติดคุกแค่พันปีนี่ มึงจะสว่า มึงจะสะเฮาดีไหล จัดในสมใจอยากครับ เปียเปียเปียมัง อันนี้คือหนังสือคำร้องเท่านั้นนะครับนี่ แต่ว่าก็จะไป ทีละฉบับฉบับเดี๋ยวผมสิจำบ่ได้มันหลาย ให้เมืองฉบับแรก ให้เมืองฉบับแรก ชัดปะมั่วปะ ฉบับแรก อยากมั่วแน่เนาะ นี่คือขอคัดสำเนานะครับ นี่คือการขอคัดสำเนาของผมเนี่ย ของเดือนมีนา เดือนธันวา เดือนมกรา ข้างหลังไปอีกเดือนสิงหาฮะนี่ อันนี้มันเป็นของพรบทางบกพรบจราจรทางบกกับพรบรถยนต์นะครับของเดือนนั้นเดือนนั้นนั่นเดือนนี้ละตามที่ลงนี่ มื้อนี้สิไปยื่นอันนี้ก้อนนี่ แต่แค่เนี่ยแค่ไอ้กระดาษสองแผ่นเนี่ย มึง ก็บ่มีวันออกแล้วจาก ถ้าถึงฎีกาแล้วนะ ถ้าคดีถึงที่สิ้นสุดแล้วนะ มึงก็บ่ได้ออกจากคุกดอกเพราะว่า บางคนใกล้เกษียณแล้วนะครับ เพราะว่า นี่ผมไอ้ถือไม้เรียกย้อนนี่ยังเนี่ยเห็นบ่มันคือกันบ่เนี่ยเอาสองคนสองแผ่น เนี่ย มึงก็งอนไม่ไปยังกันหัวน่ะ ว่ามันออกจากหูเดียวกัน ไปสิไปไอ้นั่นเนาะสิไปหูเนาะว่าบ่แม่น เพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยคนเนี่ยผมหูจักนี่ เนี่ยคนนี้ผมหูจัก แต่ว่ามาเห็นคนนี้ผมก็คิดว่าเป็นคนนี้นี่ ว่านึกว่าเป็นคนเดียวกันนี่ ก็เลยไประบุชื่อเขาเจ้านั่นล่ะ ไประบุว่าชื่อเนี่ยเป็นชื่อเนี่ยชื่อเนี่ย ชื่อเนี่ย แต่บัดเจ้าโตเขาไปยืนยันว่ากับว่าบ่แม่นเขา มัน ก็อาจสิบ่แม่นอยู่แต่ว่ามันคือกันก็ยังว่าเนาะ <laughs> ประชาชนเขาเข้าใจผิดนี่ ก็สิ เอาตั้งแต่ แจ้งข้อหาอย่างเดียวไม่เห็นบ่มีว่าสิ โอ้บ่อยากสิเว้าไว้จังไดล่ะ เดี๋ยวผมมีเดินทางไปสภ.ต่อ เพื่อเขาไปยื่นหนังสือนี่แหละ บอกมาถึงพวกมันเฮาบอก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 อยู่ในหู เป็นแต่ ใครมันเห็นนี่อยากฟ้ามือใส่กับงอนมันดูนี่พวกมันนี่ ดีแต่เฮาอยู่ในหูแม่บักไอ้บักกันบักไอ้บักเอ้ยอยากได้ดิ <laughs> บักคอวยอไหม จุดแน่ใส่จุดอยู่ดิ คอวยอหมายถึงอิหยังคิด วิเคราะห์แยกแยะเด้ เป็นคำสุภาพเด้บ่ได้คำหยาบคายเด้ครับ คอ จุดวอจุดยอ บักไอ้บักคิดบักวิเคราะห์บักแยกแยะเอ้ย ด่ามันจังซี่ซะเนาะ ดีแต่เฮาอยู่ในหูน่ะเก่งคัก เฮาแวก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 อยู่แต่ละมือน่ะ ถ้าเป็นท่าว่าให้เอาจริงให้ออกมาจริง เป็นออกมาแล้วพอเอ้ย เดี๋ยวแต่มึงแล้วบ่กล้าโผล่หัวออกจากหูน่ะ บักคิดบักวิเคราะห์บักแยกแยะ ออกมาแล้วนี่ เอกสารก็ให้มึงแล้วเนี่ยกูปิ้นเรียบร้อยแล้วนั่นน่ะ ถ้ามึงตามฎีกาการตัดสินน่ะ การยักยอกเงินของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย โทษที่ตัดสินตามฎีกา ส่วนมากแล้วเพิ่นสิตัดสินไอ้ กระทงละ5 ปี เท่าที่เห็นนะครับเท่าที่เมืองเท่าคนที่คนอยู่ไสคนใน Google นั่นแหละอาจารย์กรูน่ะโอ้ยเก่งคักอาจารย์กรูน่ะอยากฮู้หยังถาม ฮู้หมด <laughs> อาจารย์กรูน่ะ มึงจะถามว่ากู ฮู้มาจากไสก็อาจารย์กูนี่ละ กูอยากฮู้อะไรกูถามอาจารย์กูนี่ละ ฮู้หมด ถามว่าคำตัดสินพวก พนักงานเจ้าหน้าที่ ยักยอกเงินเกี่ยวกับเงินหลวงนี่ตัดสินแบบใดขอเมืองฎีกาแม่จังเสีย อาจารย์กูนี่ส่งมาให้เมืองหมดเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ ไอ้เพิ่นสิตัดไอ้ กระทงละ5 ปี ใบเสร็จหนึ่ง คือกระทงหนึ่ง ตั้งด้านมือหนึ่ง จะใบเสร็จละบัดนี้ ก็คิดเอาละครับ จอดเซนอบัดเนี่ย รถเป็นไง ว้าย จอดทางนี้ก็ได้หรอก ถึงแล้วครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามถึงแล้ว โอ้ย โอ้ยโทรศัพท์อะไรเนาะ ตกเปะลงมาวันนึง <laughs> มันฮ้อนนะครับ มันฮ้อน ตกเปะไปนึง มันสิถอยเข้านี่นะ มันจังสิฮ่ม จะนี่มันสิเข้านี่ เอาเข้านี่ก็ได้เนาะ ไม่สิตำถ่ายเพิ่น มันแดดว่ะวันนี้ไหม อ่ะ จอดนี่ละ เนี่ย เอกสารน่ะ โอ้ โทรศัพท์ก็ฮ้อน นี่คือเอกสารที่ผมไปปริ้นมื้อนี้นี่ เป็นจั่งใด เนี่ย มีแต่เอกสารคำร้องเหรอครับ จัดให้ตามคำขอของพวกเฮาอยู่ในฮู ทำเป็นปากดี เฮาเก่ง เก่งแต่เฮาละ เว้าไปซื่อๆ ซะ พวกบักคิด บักวิเคราะห์ บักแยกแยะทั้งหลายนี่ เก่งคัก เฮาในฮูน่ะ เนี่ย อ่ะ ผมก็สิยุติการบันทึกคลิปไว้ก่อน เพราะว่าเข้าไปในหั้นก็บ่อยากถ่ายดอก มันเป็นหยังบัดนี้ผม มันมาลุงตุงนังไหมครับ ทั้งถ่าย ทั้งถือเอกสาร แม่นบ่ มันเป็นมาลุงตุงนังเด้ ก็เลยสิบ่ถ่าย ผมสิเข้าไปยื่นจั่งซี้ล่ะ เขาบ่กล้าหักคอถิ่มดอกติ